ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คนมันหุมนะครับ
เอาเอาออกมาให้เขาหน่อย
เนี่ยแมงมันออกครับผมกำลังไปต่อนกครับแม่โทรตามครับ
มันไปเสาะมันออกได้หมูนะ
นะ
ยินม่อนอยู่
ออกอะไรหัว
คุณก็มือเอา เนื้อขอนสองใจ มันมือไอ้เหลืองนะกับไปเดือดเอาปั๊บปั๊บปั๊บมันหัวกะ มาเลาะเอากะ เอาใส่มาเลยกะ บอกที่มีไหน
โอ้โห
ให้ไปก่อน
มันไปตั้งหนุ่มหมดนะเยี่ยบินเพาะเหือนห่างเยี่ยบินว่าเยี่ยบินทำหูเฮิน
แต่ที่หัวมันออกนี่ก็เลยที่หัวมันออก
ออกบะเตะแก้วเนี่ย
หมดแล้วปะแต่อย่างไอ้ละลายบอไปคั่วบลาบรอบละ
นั่นอะไรไปขวดพีแล้วน่ะนั่นอะไรอ่ะเอาไปเกลือขวดนั่นน่ะ
โอ้ ไม่หลายเนี่ย
วันนี้กินนี้กินสักคำอ่ะ
เนี่ยแม่ลูกกาดมา
มาหลานออกอย่างวันนี้
โอ้เผื่อแม่ยิงมาเก็บกันแล้วมาเก็บบัดเดียวนี่หิวอ่ะไอ้มันได้ไปเกินชั่วโมงไปชั่วโมงก็แบบ
อืม เมาไปกาดไปเมาไปเซาะท่าเฮ้ยไอคิวอยู่
ก็ซ้อหาใครไหนก็ได้เนี่ยปะไอ้พวกยิงมันพิงไปมันออกออกว่าเจ๊ว่าไอ้เนี่ยกูบอกเจ๊กันแล้วคือเขาบอกไอ้เนาะ
อืม
ทำไอ้จุอ่ะ
น่ะครบนิ่มหู
เออกำลังออกขนาดกำลังโคบขนาด
ใส่มีอยู่
ฮัลโหลยิงกับควบเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนปอนมันเอาเต้ๆควบ เตะดีๆก็นี่มันควบดีผลาผลาม
นี่ฮะ เอานิ่มรูนะฮะ
กำลังออกอ่ะ
รูน้อยๆฮะ
เดี๋ยวคิดว่ามันจะออกกันวันเนี้ย
พ่อใครกันไหนก็ได้มีใครกินสักคนมีใครซ้อหาสักคนไม่ใช่ไอ้คนเดียวเนี่ย
ส่วนแพร่ออกอะ
อืม
อ๋อก็กับบอกเขารู้เขาเก็บนี่เนาะเนี่ย
เก็บไหน
เก้าม่วงเนี่ย
ก็ไอ
ก้าวสวยจริงเนี่ย
ใน
อ๋อก็ม่วงนี่มันก็ออกแล้วปิดแล้วก็ออกแล้วแต่ไก่โอ้ก็เก็บฮะ
อืม
แล้วปูเราออกปะก็ปะขามฮะ
ไหน
เงินไม่เว้นฮะ
พี่ริว พี่ริวเขาคำรู้เขาเข้าไปหมดแล้วไอ้หัน
เขามีมันหมดอะ
เปิดไฟ
ก็
อ๋อ
หาอ้อ
ประคามมันมีวะ
มีกะปิดแล้วก็ออก
โอ้
อะ
กว่าหาเขาเต็มฮะนี่
ทิ้งไปพอไปพอแล้วใส่เขาเหลืออยู่อะ
ก็เขาเก็บให้ไงมันเรียกมีคนเก็บให้หรอ
เออเอาบอกให้มีคนเก็บเอาก็
เดี๋ยวมีคนเก็บนี่ผม
อืม
มากะ
ให้กับมีอ่ะ
อีหลิวเสาะตัวเมื่อสามโมงอะเสาะแมงมันอะ
อันนี้ส้มมาสามโมงมันเฝ้านี่มาสามโมงมาออกจริงเหรอ
เนี่ยใส่ๆครับ
มันมาออกมาแล้วมาออกกันที่เนี่ย สี่ห้าโมงเนี่ยห้าโมงป่ายก็ป่ะ
นี่มันตัวเก็บครับ คัน
ออกมาห้าโมงก็ไปยังกินนะไปได้ยังกินสักแก
โอ้เสียดายมันได้เป็นลำปางไว้ลำปางผมที่มีไข่อย่างสักอย่างเนี่ย
พิมพ์โทรบ่อยไกลค่ะ ป้อมแหลมหูกันแมงมันออก
เขาออกเขาตึงส่วนกัน
ก็มันมือเอกอะ
นี่ นี่คิดดียังไง
ที่ดินเนี่ยกะ
อ๋อ
ที่เอาใส่ขวบไว้เจ้ามันมันพลาผลาม
ก็เลยเอาใจขวบมันแมงเจ็บ มันเอาหูแมงแมงข้างก็มี
มันหูมันออกไปเลย
นี่หูกี่หูน่ะ
เลยว่าเก็บเอา
ซื้อนี่เจ้าว่าไม่รู้อ่ะ
เออนี่เปิ้ลมันได้มาเปิ้ลมาเจ้านี้
มาแต่ไหน
มันใจมันมีแต่อันอ่ะ
มาให้จื้อผมหน่อยดีกว่า
เฮาอย่าใส่ยืมคือ ใส่ยืมได้เป่งก็ยืมได้ห้อยจ้ะ ยังมันออกบึ้ดๆขึ้นจะเอาจะเอาป้อมาเลยว่าเอาใส่นี่ไปเลยพูกเอามาคืนนะ
เออ
ถ้าอันถ้าเขามีที่ใส่เขาก็ไปถอดเอากะ
มันมีจากก้าได้สองตัวนะคิดว่าเนอะไม่มากี่แมงมันนะมาขึ้นไซสี่ห้ารอบแล้วนะไอ้ไหลนะ จากก้าได้สองตัวนะเฮียนะมัน
โอ้โห มันมาหูอย่างน่ะ
เอ้ยตัวยังไปซ้อ
ถ้ามันมาหัน มีนะกากับกวางนี่ยังมาโวยเพื่อจะเจ็ดนี่
ฮะ
น่ากะเขาว่าเขาว่ามันแมงมันโดเนี่ย
เออ
แมงมันมาดี
ใช่นี่
เออแมงมันใส่สารเนี่ยหอม
มันก็เต้นะกะกิ๊กจู
คนนั้นกันนะ
พี่หอม
ฮะ
แมงมันใส่สาร
เอ๊ะคนลำปางมาอยู่เหรอ
มันคนละปางมาอยู่นี่
เนี่ยมาสักคนมันมันเนี่ยมันกล้า
อืม
ก็ยังไม่ป่วยฮะก็รับปีใหม่ยังบ่ถึงด้วย
แมงมันใส่สาร แมงมัน
เออ
นะจ๊ะ
ใส่สาร
ถึงว่า
โอ
มาแล้วหอ
นะเพราะว่าแมงมันใส่สาร
้ โอ้ตาห้า
ออกเจ้าไปเนี่ยก็เริ่มขึ้นว่าจะออกแล้ว
โอ้นะ
เออหันไปได้
โอ้ไปไปไปอันนั้นน่ะพอมามาโทรแป้งมาเดี๋ยวมันชิงอ่ะไปเกลือมันมัน
ก็มาเจ้าแล้วพูนเขาต้องจะมันคัน
ดูครับ
มันไม่หอมแท้
มันพูน
ดูไอ้ครับ
ไม่ยานหมูเนาะมันข้ามเลยนี่เว้ย
เออเอาข้ามไอ้แกพี่อ่ะ
ก็มาไผ่ไปด้วยหา
พูดข้ามไปไหน
เรามีแป้งเลยนะครับ
ก็ไปว่ามาค้นยาเหนือว่ะ
คันนะครับ
คันกะ
อืมฮะ
มันมืดแล้วนี่ข้ามเพราะ
แต่คันนี่ไง
อืม
ว่ามันจะออกบ่ออกซะเขาว่ามันออกห้าปีแล้วนะ
อืม
แล้วเราก็ที่ได้เก็บนะ
ก็หันอีลิ้วซอดหรือเมื่อสามโมงอ่ะ
เอาออกมาแล้ว
โอ้
ลองคันเนอะ
เออ
คัน
สู่เขามาหันมันให้เด็ดนี่จะดีแต่
กินเลยนะ โอ้นึกว่านึกว่าใส่ดิบเลยเขา
เออ
นึกว่าโหดเลย
เนี่ยพี่หอม
ผมพวกเขากินกันนะ
ฮะ
พวกเขากินดิบแต่นั้นนะ
ที่ปุ้น
เออเออเขาก็มากินนะ
อืมเปิ้ลมาฮื้อ
เออมาฮื้อกูกินนะวะ
มาฮื้อเปิ้ลมาฮื้อ
เออดูแมงมันออก
ตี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 
นี่
เปิ้ลดักแล้ว
ตีตี
เออ
เออ ทีนี้ลุง
เออ
เออจะห้ามนะ
จะมาฮื้อลุงจะเอาอ่ะเออก็เลย
เออก็
แม่สโกเกือบบาทแล้ว
ก็เลยละฮะ
แล้ว
น่ะ
ใส่
ปล่อยมันปล่อยมัน
นั่นนะเขาว่าอันน่ะ
ประกาศเฮานี่ไผ่กินนะคะแนนอย่าไปคู่กับลำไยเฮา
เอออันนี้มันอันนี้มันจะเป็นของจะตัว
อืม
เออ
จะเป็นเจ้าของมาได้เพราะว่ามันของมาจะได้เลี้ยง
แต่ว่าอู้ถึงงานของเฮาในสวนแพะห้ามพูดเก็บนี่เก็บทำว่า
เออมันจะได้เลี้ยงของของ
เฮามาหาไผ่ปันกันกิน
ของที่มันจะเลี้ยงหนูแม่อันไง
โอ้ยยามถึงคูดมาเจอเขาลากคูดหมด
เออ
ไม่หอม
เออ
อันนี้มันเหมือนเจ้าของเลี้ยงหนู
ตัวกำไปเฝ้าเนี่ย
แต
มันของธรรมชาติ
่ เออแต่นะคะโอ้ยอันนี้ตุ่มเจือสนะก็ปีใหม่นี่เนาะ
ไผ่ปลาก้อนกับคนนั้นเอากะ
นี่
อืมมาเวยกว่า
เออกับบุเพงว่าบ้าบ้า
เจ้ามาฝันแล้วมันจะออกกว่า
บุเพงมันแมงมันที่ไหนมาออกอย่างว่าแต่คืนน่ะ
ไอ้หมอยิ้มไม่รู้เจ้าหัวมั้ง
หาว่าเตรียมเตรียมทรายอย่างไว้เด้อเนาะ
โอ้ออกดีครับมีกี่หัว
หลายกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนี่ยโผไปแล้ว
หก
มันล้างออกข้างในให้
หกหู หกหูเจ็ดรูโอ้
หูแล้วก่อนอ่ะนี่นะอันนี้ก่อนแล้วอันนั้นอ่ะอันอันนั้นแล้วก่อน
นี่ ข้างนอกก็มีไหม
พอตั้งนอกนะตั้งนอกมันมันดึงลามตรงข้างในอันนั้นอ่ะ
เออ ให้จะออกเลาะปืนทำไมให้ออกให้ให้การ
อันนี้เริ่มหายไปแล้ว หายมาแล้ว
มันก็บอกพอบินสว่านต้นใดหรอเนี่ย
ใช่นะขี้พอเก้ามาสูงสูงหอแม่มอนมีหมดแล้ว
โอ้อ่านเป็นแมงมันปูนั่นนะแมงมันปูบินมาตึงออก
มันพวกกินขี้น้อยพอเก้านะหมายปลายเก้าเกี้ยเข้าพอทางไหนก็มีแม่นนักขนาดเลย
มันก็บอกพอสว่านต้นหือนะ
อืมพอต้องฮือนะมันก็เริ่มมันก็มีนะมันมีมีพ่องแต่แบบพอ
แปลกนะเนี่ยมันออกโวยอย่างไปหอมบ้านนะ
ปีนี้ออกเว้ยมันฝนให้ซึงสามวันลดแล้วเนาะ
นี่มันจี้ตกนะอึ้งเนี่ยมาออกขี้ก่อน
เออ
ฮะอึ้งเนี่ยมีฮะ
เออไปแล้วไปแล้ว
โหเลยป่ะห้ากะหูขี้เหรอฮะ
เออ
เออแต่กะออกให้มาน่ะห้ามตัวฮะออกห้ามตัวละ
หูตีนเนี่ย หูตีนเนี่ยเอาซ้ายเข้าเลย
มาเก็บด้วยใส่
เออ
ควบไปก่อน
ควบเลยควบเลยควบ
ควบเลย
คัน
เลยควบเลย
อันนั้นมันหูเดียวควบเลยไม่ต้องเก็บ
คันไปจ่าย
คันนะแกหูขี้ไงควบเลย
ไอ้ทิวก็จะเป็นเรื่อง
ควบเลยควบเลย
บ่ไอ้ทิวไปซ้อไอ้เนาะทิวไปซ้อให้หน่อยอี
ควบเลยควบไปเลยเกี่ยวเหม็นขี้ดินใช่ป่ะ
อืมมาทมก็ได้
ออกตังในนี่มา
ดินลุ่มนะ
นะ
เออออกพื้นเสาฮะ
ควบเรียบร้อยครับ
ไอ้ลูกเดียวลุ่มมันนี่มาถมอ่ะ
ออกพื้นเสาเฮ้ย
อาหารอยู่บนล่าผันลามกี่วะ
นะไต่ขึ้นมาแล้วครับ
ฮะอาหารอยู่ในห้างในห้าง
พลาพลามมันลามมาลุ่มไม่พี่
นะไต่ขึ้นมาแล้วครับ นะฮะ
อันนี้เริ่มเหรออันนี้เลย
ขึ้นงามาแล้วครับ
อันนี้เริ่มนิ่มเริ่มอย่างนี้เนี่ย
อืม
โอ้อยู่ในนั้นเต็มเมื่อกี้ว่าแม่มันน่ะแค่คุดเงี้ย
โคตร
เดี๋ยวก็ออกมา
นี่แฮนี่
ขี้เป่งหูมากว้างก็ขี้กีบหูมากว้างเกินนะกะ
เอากิมนี่ไพ่แม่ฮะ
ก่อนหน้ากับของง่ายนะ
เอา
น่ะไอ้
เออคอยดีของแม่ไม่ไหนพวกลืมไปละไว้ไหนหมู
แม่ไหน เออ
กำออกมาแล้วนะ
ก็เอานะเฮ้ยอะไรได้กินอะไรเดียวเน็ตไม่กินกันเหรอ
แล้วก็ปีกไปไอ้กล้องเอิญไอ้กล้องเอิญแล้วปีกไปหุงข้าวแล้วเอากินไปไว้ไหนกับหมูเนี่ย
เออ มันอยู่ในนี่แบบนี้
เออด้านหลังบ้านเราพออ่ะ
ป้อมันไปพอนะเนาะบ่ได้พอซ้ำนะ
ก็ยอมแล้ว
ท่านออกว่าบิน
ได้พอนะได้ใส่น้ำเว้ย
หลัง ตูบน้อยไม่บินอ่ะหลังบ้านไม่บินอ่ะ
น่ะไม่ได้มันไม่ได้ใส่น้ำอยู่ฝนมันตกที่บอกมันถึงอ๋ออันนี้ไข่ไม่ได้ใส่น้ำ
ฮะหลังบ้านยาบินเนอะไปพ่อพอ
ออกว่ะ
อืมไปพอแล้ว
อืม
อันนี้ก็จะได้ใส่น้ำไข่มาใส่น้ำ
มันว่ามันได้พออ่ะหลังบ้านยาบินนะปิดแล้วหน้าขนาดอ่ะ
ไม่บินมันจะใส่อ่ะไม่บินมันจะพอหามไปป่ะ
เออหน้าขนาดเลย
มันถ้าหมาเอาถ้าหมาเอาสักอย่างหาไม่บินเหรอ
เนี่ยนี่เยอะอะ เนี่ย
นี่ขายแม่ว่ะมัน มันจะมากะพูดเล่นได้ขายเลยสีเอาปั่นสีไม่พอเลยแก
นี่ อ่ะจะใส่ขวด อุ้ย โอ้โดนน้อยเดียวได้คันแล้วไป
คันคันจางที่มันคันคันคันอย่าง
เดี๋ยวปล่อยมันออกมาแล้ว ถ่ายตอนมันออกมานะกะ ตอนมันออกมานี่กำลังออกมาในเสียงหูขนาดออกอ่ะ
มาตะเพียก็ได้นะถ้าอย่างนี้ตะปูมาให้หันทีเลยออกนักเลย
อืม
อือฮะ อยู่ใน
มันมีคู่มันตวงไอ้เยอะ
อยู่ในไส้ตัวหนึ่งครับแมงมัน ดูว่า
มันมีตวงแกก้ามีตวงมันมีสองตัวขึ้น
กิ้งก่าหัวส้ม
มันให้งานนี่มันเจ้าละ มันเจ้ามันขึ้นไทยเนี่ยมันเจ้าเนี่ยขึ้นเนี่ย
นี่ก็สัตว์สัตว์ป่าคุ้มครองครับตัวนี้หัวส้มนะฮะ
ที่เป็นมาควบไปเนี่ย นั่นเหรอ
แม่นกะ อ่ะ
แกก้าใช่ปะคุ้มครองมั้งแม่นี่เว้ย
หมดอ่ะเห็นได้ ตัวคุ้มครองหมดอ่ะ
ดูครับ ดูความพยายามของมันครับอ่ะไปละ
มันปูมันมันไม่พึ่งมัน
โอ้อันนี้ขึ้นดีครับเนาะดูครับขึ้นเรื่อยๆนะ
นี่พอขึ้นเหรอเอากำลังออกก็เต้นอ่ะกำลังออกแล้วขวบมันจ้ะอย่างหงเนี่ยกำลังออกเหมือนเนี้ยหงเนี่ย อยากกินน้ำน้ำเลยแบบนี้
ไปไหนยายสมอ่ะ
อ๋อค่ะเมื่อคืนมั้งกะ
นี่มาเก็บเตียนเนี่ย
ไปขายผ้ากะ
มาเอี่ยวบเดียวเนี่ยกะมันโดนเนี่ย
คันนะเจ้เรื่องเรื่องคันอะไรเรื่องมาเก็บเตียน
อืม <laughs>
เจ้า
นั่นมาควบบดีนี่
มาเก็บ มันโคตรบดีเนี่ย
อืม
มาเก็บก็มาได้จริงเหรอ
บิดแล้วบิดแล้วแม่ขี้เกียจหูนั่นนี่นี่
อืมมาเก็บ
แม่น
มาเก็บก็มาได้จริงเหรอเสียดายเอาของเป้งมาของเขียวมาแค่นี้แต่อีเป็นร้อยแล้วเนี่ย
ให้ลองไปซ่อหาดูหูอื่นนะครับ
แต่อี
ร้อยแบบ
นี่ก็ทำจุดนะฮะ ญาติกันนะฮะ ฮะ
โอ้ไม่แล้วกัน
เอาเอาคู่เดียว
โยงเงิน อะไรสิว้ายแย่มแย่ม
เออ
มึงนี่
ยังบ้าเหือ
กำลังครบฮะ
เออเกือบยังครับ
เฮ้เฮ้
อะไรพูดหรอเอาวะ
หลอกใส่ๆหรอ
ขออันนี้พูดหรอ
ออกแน่ออกห้าถุงเดียว
โอ้โหแกะมันเป็นปูไปอยู่
เออเป็นปุ้ย ลองไปหาดูตัวอื่นด้วย มีอะไรลูกคุ้นเขาก็ใส่ใส่ฮะ ตากน้ำบอยแล้วพอแล้วปะ กลับมาที่เดิมครับเริ่มมืดแล้วครับ ไปหาดูที่อื่นกับมามีนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะเริ่มหยุดแล้วฮะ
ข้ามละ
เริ่มบอกให้ออก
เริ่มมืดแล้วครับเริ่มค่ำแล้วครับ
ก็เตื้อมันออกดึกนี่ เตื้อเขากินข้าวแล้วมันออกอ่ะ
อืม อันนี้ออกวันนี้มัน
อ๋อย่าไว้มันไฟจะเสี่ยง
ของบัวเบิด
มันเป็นไส้สีเหลืองอยู่อันนี้เปลี่ยนอันนี้ออกวันนั้นมันน้อย
ต้องหมอต้องขยายได้หรอ
อืม
ข้างหัวนี่ก็ออกรอบเดียวกันเนี่ย
อืมมาหันเลย
เอาละเอาละงาน
เริ่มแค่นี้ละ เริ่มมันเหมือนเริ่มหายแล้วเริ่มหายแล้ว
ในปืนไม่ตัวมาออกเลยเนาะดีเนาะ หลายตัวเหมือนกัน
พี่หวานก็เอาขั้นสองหูสามหู
มันจะบินมาออกอีก
มันอยู่ซื่อใด
ข้างเรือนมันเลยกะ
หันบินเตียวไปยี่ผมหันบินออกมานี่
ตอนมันมาออกเนี่ยมาข้างกับแปลงเฮือนมาอีเหลือ
หัวหลังบ้านเขาตอนคุดฝั่งเสากับปะแม่เนี่ยน่ะขึ้นบ่ออกบ่เลย
หอมแต่ก็บอกว่ามาเตื้อแต่กะ
ให้บตันเตอะ แต่แม่ก็เยอะอยู่นะ
เยอะนะ
มาตันแต่กะ บางอีนี่เนี่ยบอยกล้องหอมมันก็ว่ามาออกนี่นี่ที่เขาเก็บมาปีแล้ว
อืม
ที่ก็ดอกแกงอะ
เงียบไปแล้วเว้ย
วุ้นปุ่นตัวหลังปุ่น
อันนี้หัวแดงอยู่ป่ะ
หน่อยอันแมงมันอันนี้หัวสีเปิดอันลาตุ้ยห้าสีมีสีเข้มหรือเปล่า
เข้มและอย่างเดียวกันนั่นนะมันมาแก่เต้เนี่ย
เดียวนะก้า
ฮะ
คือว่า มันเหลืองออกเหลืองอยู่มันมาจะแก่เต้เลยนะแมงมันเนี่ย
โอ้ยรีบตะกี้นี่มาแยงมันตอนนี้หัวเหลืองๆแล้วแล้วก็ตีน้องอ่อยฮะ
มันกำลังออกเงาะกัน
อืม
ตีน้องอ่อยฮะหัวขึ้นเข้มนะ
อันนี้มันยังมาแก่เต้เต้
เก็บมันกันเก็บแล้ว มาค่อยออกแล้วกัน
เปิดดูเปิดดูได้ มันค่อยออก
อืมมาค่อยออกแล้วเริ่มแล้วมันขั้นแล้วก็แบบ มันสลิดอย่างมันเนี่ย
มีตุ๊ก โอ้ยมันจะตุ๊กเราอะไรหู มันมีกี่
บินแล้วบินแล้ว
ก็หน่อยได้หนักแฮมเหรอหน่อย <laughs> เอาสิเอาเสียอยู่ได้หนักหรือเปล่า ขวดมันมันมันขวดมันใหญ่ไปได้ก็แบบ
คือใหญ่ไปได้
เอออันนี้อันนี้ให้ยุบไปแล้วเนี่ยอันนี้ให้เริ่มยุบแล้วอืมแบบ
ออกก่อนกันนะ
ออกก่อนนั่นกันปั๊บออกก่อนไปหมดเลย อืมแบบ
อันนี้ออกรูน
ดีแล้วแบบทำได้เก็บแล้วแบบ
หูนี่ออกรูนเปิ้น
คันเว้ยดีแล้วแบบ
ที่เขาเอา โหกมือเกินเนี่ยตวงเกินนี่
ที่อื่นมันยังบอกออกอะ
ช่างมัน เปลี่ยนให้
ออกเลย
ตั้ง ตั้งที่ไปตั้งนกหวานออกสักหน่อย
ได้
ตั้งพวกตั้ง มันเวียงเลยวะ ประมาณ หนึ่งขีด
หืม
หนึ่งขีดสองขีดนะครับ
ไหน
สองขีดพวกกันแน่
ก้นขวด
ไหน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 อยู่นะโอ้ยอย่างไรเนี่ย
เป๊ปซี่
สองขีดพวกกันแน่
เก็บต่อเนี่ย
เอาใส่ครับพริกใบเนี่ยอันอันนี้อันนี้ไฟยาวอ่ะ
ไม่นะคะ
อ่ะกินพริกไป
อืมเดี๋ยว ให้เก็บต่อนะครับผมก็จะกลับบ้านละ
เอาใส่นะครับพริกใบอันน่ะใส่น่ะ
เอาไปกัน
ใส่เป่าฮะหลังที่เอาเอาไปไปบ้านเนี่ยเดี๋ยวไม่หา
ห้อย
อ่ะ เอาไฟช่องให้ดิมันออกอยู่
นั่นเหรอใช่
กลับบ้านกันครับ นี่ปักไว้เรามืดกว่านี้ค่อยมาเก็บครับ
เดี๋ยวบุ๊ทก็มาเก็บความคำมันดูออกคือนี่บ่แต่
อืมออกอยู่เอาเตียนมาตาม
อายุ ไปเอาน้ำมาเอาไปสายพ่อมาไหม
หัน
ป้ากลับจะมาขายผ้าก็ยังมาเก็บอยู่นะฮะ ไหนดูว่าได้หลายก็โชว์ขวดหน่อย
เนี่ยในคนอะ
โชว์ขึ้นมาหน่อยโอ้กึ่งขวดขวด ขวดเป๊ปซี่น้อยนะฮะ
กูจีบอะ แน่นแน่นนะบ่านี่มันนะเจ้าหน่อย
นี่ฮะ ดูครับโอ้ได้เยอะนะ นี่เป็นจุดเดิมที่แม่เก็บตอนตอนแรงนะครับ
เออเออจะบินแล้ว จะจะบินแล้วจะบินแล้วจะบินแล้ว
โอ้กลับไปกินข้าวฮะ
โอ้ไปส่องพวกอะดูไปเอาในไซพวกถ่ายในไซพวกหรอ
อืมโอ้กลับไปกินข้าวกลับแม่นะครับ
ไปถ่ายในทรายมีความหมายไปถ่ายตัวมันออกหูหาบินออกแล้วออกแล้ว
ตะกร้า
ออกแล้วออกแล้ว
ตามเทียนเก็บเลยครับ
ออกแล้ว
เก็บ
กินกินข้าวอ่ะปะ
ไส้อั่วซาลาเปามีหมด
กินละ
อย่าง
ข้างล่างกับตามเทียนฮื้อนะฮะ
ซาลาเปาที่ไหน
ดูฮะ
มีซาลาเปานะฮะ
เต้าเต้า เต้าเต้า
วูไปเลยที
เออตื้อมาให้ห้องให้แกนะเพื่อไม่อ๋อยบะเต้าอ่ะ
เนี่ยดูฮะ เนี่ย
ซื้อมา
ก็ออกเรื่อยๆนะครับ จนว่าจนเทียนดับเขามันก็จะออกอยู่นะฮะหรืออาจจะออกจน
ออกถึงสามทุ่มบุ่น
ออกจนหมดนะฮะ หมดหมดหลุมก็คือหมดนะฮะ
ออกติ๊กๆอ่ะเข้ามาออก
ทำอย่างครับอยู่มันอยู่ใกล้ไฟนะครับเนี่ยไฟข้างบนนะ
ออกตอนค่ำ
เนี่ยมันก็เลยออกนานนะครับหลุมหลุมอื่นก็ หยุดไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่หลุมนี้หลุมเดียวนะสองสามหลุมนะ
ทีนี้มันก็ไฟจริง
ปีนี้ ยังออกไปเยอะนะครับ ได้คนมาปอกินนะครับ
คนคนมันไปขุดถึงหมดอีก
อืมเขาพูดกินไข่หมดละตอนไปไข่
มันขุดเป็นเขาไปขุดกินไข่ไม่เหรอ ก็เลย มันอันออกอันนี้เป็นบางหลุมอันนี้ถ้าใกล้บ้านอีกประกอบขุดละเอาไว้เก็บแม่มันอีกอ่ะ
ออกเรื่อยๆครับ
ถ้าอยู่ใกล้บ้านคนมันเป็นลักขุดให้หมดอีก
อ่ะมันปูบินมาลงหูไปละ
เอาเอาไปเต้าให้หน่อย
เออให้ห้องไว้แกน
อืม
เอาไปละเอาไปแล้ว
มาเลย
ห้องเอากล้องไปไปดี
สองแก้นเนี่ยสองแก้นเนี่ย
โอ้เอาในถุงว่ะ อันนอกก็มันจัดนะ
นอกไหน
เอาที่มาอยู่ในถุงว่ะ เออเออเออเอาที่มาอยู่ในถุงฮะ
มันจะออกที่เดิมทุกปีนะครับตัวเนี้ยเก็บมาได้สองสามปีแล้วครับ
ปีแล้วก็ได้หลายกิโลอยู่
ออกเยอะทุกปีนะครับ
มันจะออกสองสามวันติดกันก่อนเอง แล้วบัดปีนี้บอกโหเลยว่ามันพวกมันคือมันจะออกคอ เพราะว่าฝนมันบัดตก
น่าจะหยุดไปแล้วนี่ออกกว่านี้วันเดียวเลยเพราะดินแห้งไปแล้ว
เนี่ยเพราะฝนมันบัดตกซ้ำ บัดได้ถ้าเมื่อคืนนี้ฝนตกมันพวกออกอยู่
หูข่อยลีในฮั่นหยุดไปแล้วกะที่ต่อนะ
ไหน
น่ะต่อนะ
มีป่ะ
มีกะ จะให้ลีน่าเกี่ยวลูกอ่ะ
เออมันมีแล้วกะมันอะไรใช่ตุดละมัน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 มาคืนนะพี่ มันมาค่อนเพละเออมาคายมาเพละ
ย้ายออกหูเฮเตน
มันไหลมาค่อนกับเพนี่ก็ตุ๊ดไปห้องนั่นเขาเด็กกี้อ่ะเก็บปอมตัน มันก็ออกมาอยู่ในห้องโอ้ยจิ้มจีบอยู่นี่ให้ดู
อืม
แม่แดงมันได้ปวด
โอ้ยยุงนักเว้ย
อืมงูจ้ะ นี่เห็นไหม
ออกมาเรื่อยๆครับ
แม่แดงมันได้
แต่เจ้าก็ออกนะปืนขอนไม้เนี่ย
เออออกหมดอ่ะเออ
ออกปืนนั่นแหละ
ออกกระตะกี้ไม่ส่งบักกีบจะหลายตัว
ฮะ
อืมพอดีอยู่
คนนักว่ะ
อืมคนนักห้องมาเดียวมันใกล้ปีใหม่กะ
อืม
คนก็มาเตียวห้องเดี๋ยวเอาเสื้อจิ้นแม่กินได้ไปขายแต่ฮะอินออนแค่ได้เลยค่ะ หยิบไว้ให้หมอเอาให้อีเนี่ยก็ไปแล้วแบบมือไปได้หมอ
ออกมาอยู่ฮะ
อืมออกนะหากินบ่ห้องดูเป็นสองอยู่ในห้องปูทดู มาย่างเจ้ามาย่างเจ้าโอ้ห้องดู
ออก ออกมันเป็นรอบเป็นรอบมา
เออมันออกไปรอบไปรอบโอ้มันมันปู เนี่ยดู
เดี๋ยวใส่ถุงเราไว้
ออกในห้องดู
เดี๋ยวเข้าก่อนเลย
ไส้อั่วก็ไหมฮะซื้อต้ม
เอาอยู่ไหม
ต้มมันซุปไก่อันนี้ ลาบไก่ก็ซื้อมาฮะ
เอาอยู่ป่ะ
แม่ซื้อออกก็ฮะ ออกกับสามกับสี่ฮะก็จะได้ออกมาก่อน
มันปูดลอมหูแล้ว
อืม ออกลองไปหาหมูมาฮะกะ
มีกีบโอเคมาคุยกันนะแกแม่มาครบแล้ว มืดครับขอกลับบ้านครับ เดี๋ยวใส่นี่ไงคือปลาเก็บไว้ฮะ ออกเรื่อยๆนะฮะ มันใกล้ไฟนะครับมีแสงก็จะออกนะครับแมงมันนะครับถ้าแสงหมดคือก็ยุดนะครับถ้าเปิดไฟก็บออกนะครับ สรุปผลมาที่บ้านนะครับอันนี้ก็ที่แม่ที่นั่งเก็บมาแต่เจ้านะครับ เยอะอยู่ครับเอาเสดินออก นะฮะ เยอะอยู่นะครับ อันนี้ส่วนบิโตนี่ก็ เห็นที่พ่อไปใส่ใส่มานะครับ ในบิโตหนึ่ง
ถ้าเขาได้หมดเอาไปกิโลได้เลยปีวันนี้นะ
มีโตหนึ่งฮะ
ถ้าเขาได้หมดนะกิโลได้เลย
เพลงนะครับมันกิโลละสามพันนะครับ ไม่แดงเลยนี่ครับ
สี่ปันกัน
โอ้ทุกวันนี้สี่พันแล้วกัน
สองสามปันนะสามปัน
ปีแล้วยังสาม ปีแล้วยังสามพันอยู่เลย
สามปันสี่ปันเมื่อกี้เขาขายปีเนี้ย
อืม ปีนี้น่าจะเพลงครับมันมีน้อยครับ
โบโบว่าสขายขายสองปันมามันหมดเลยอ่ะมีก็คือเอาหมดเนี่ย
เขา เขาคุดกินกันหมดครับตอนเป็นไข่ครับมันก็เลยออกน้อยครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง คนหุมนะครับครับ พอได้คั่วครับปีนี้